สำหรับใครที่กำลังท้อหรือว่าต้องการกำลังใจนะครับ เปิดประตูครับ ถ้าเกิดมาทวงหนี้เนี่ย ผมไม่มีจ่ายละ
คุณจะบอกหน้าด้านๆเหรอว่าคุณไม่มีไม่หนีแล้วก็ไม่จ่าย
ใช่
จ๊อบไม่ต้องห่วงนะ
ฝ้ายอะสัญญาว่าจะเอาเงินมาคืนจ๊อบทุกบาททุกสตางค์เลย
ผมจะเปิดร้านกาแฟ
งั้นฉันจะยอมให้คุณทยอยใช้หนี้ฉันก็ได้แต่คุณต้องให้ฉันเป็นหุ้นส่วนร้านกาแฟของคุณด้วยนะ
โลกนี้ไม่มีอะไรมั่นคงหรอกนะ ทำอะไรที่มันไม่ฝืนใจตัวเองดีกว่านะครับ
ต้องมายุ่งกับร้านของผม
ร้านของคุณคนเดียวงั้นเหรอ
นุ่น
พี่จ๊อบยังน่ารักสำหรับนุ่นเสมอเลยนะคะ
ขอบคุณนะจ๊อบแค่ให้โอกาสฝ้ายอะ
กาแฟพ่อลูกอ่อน
ถ้าเกิดไลออนตื่นเนี่ยคุณก็เอานมให้ไลออนกินด้วย
ก็มันไม่สวยอ่ะคุณไม่เข้าใจหรือไงอ่ะ
ถ้าผมจะรักคุณที่ความสวย ผมก็คงไปหาเด็กสาวๆแล้วล่ะครับ
คุณหาว่าฉันแก่งั้นเหรอ
คุณเดี๋ยวก่อน วันนี้ขอบคุณนะ
ช่วยอยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมขอให้เธอเข้าใจว่าชอบเวลาที่เราได้ใกล้กันไม่เรียกมันได้ เหมือนมัน
ว่าเราเป็นแฟนกันไหม
เธอที่ไรหัวใจมันสั่นโปรดอยู่ตรงนี้
ช่วยเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ด้วยนะ
ฉันไม่เคยเช็ดก้นให้เด็ก
ฝึกไว้ทีหลังมีลูกจะได้หัดทำแต่คงไม่มีผัวหรอก
แค่เรานั้นได้ใกล้ ให้มันได้ เป็นช่วงเวลาของเธอกับฉัน